สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกผู้ทุกคนครับผม ทักทายพี่น้อง ทักทายพี่น้อง เอฟ ซี ตอนรอบค่ำครับที่บ้าน สะบากอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ หลังจากเมื่อคืนที่ได้ทำการแสดงอยู่ โกสุมพิสัยครับบ้านหมอลำบ้าน หมอลำสาวน้อยก็ว่าได้ครับเมื่อคืนนะ เขาเจ้า เขาเจ้ามุ่งหยังกัน เพิ่นมุ่งอหยังกันครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง
ก็รู้อยู่แต่ว่าอยากให้พร้อมกัน
น้ำตาหักเปิดเปิดเปิดห้ามร้องไห้เด้อห้ามมีน้ำตาไหนสัญญาก่อน
เขาเห็นมากมากทั่วโลกแล้ว
ไปดีใจนะไป
อย่างน้อยเดี๋ยวเนาะ
นาฬิกา สวยมาก
ลูกไส้ใส่ลูกไส้
อันนี้
ในลูกซ้ายไทยหายเลย
ทุงทุงทุง
ในลูกซ้ายไทย
ถอนก็ออกถอนก็ออก
มีทั้งหมดอันอันนี้ก็ต้องใส่ทานเด้ออันนี้แค่ขยับซื่อๆใส่ไป
อุ้ย มันมีสายสายเส้นสีสองไข่น้ำเป็นสแตนเลสกับหนัง
มีสเตนเลสด้วยใช่ไหม
ใช่อยากเปลี่ยนเป็นหนังก็ได้อยากเปลี่ยนเป็นสแตนเลสก็ได้
ดีใจครับดีใจมาก
คนอ่ะลูกไส้ใส่ไข่พร้อม
เอาได้แบ่งนี่เราจะได้เมื่อนี้เมื่อ
thank you ลูกไส้นะ
ซิ
thank you ลูกไส้นะ thank you
เอาเปิดอีกเรื่องนึงมา
เฮ้ย
อ้าวอ้าวไม่หลุดเลย
แมน
ดึกใจเลื่อนใจกับใส่
สองเรื่อง
อันนี้โมโนโวค่ะ
ใส่สองแขนเลย
สองเรื่องเลยพี่น้อง
เอาใส่ให้
ปล่อยกันในประเทศสองมีสายสองเส้นรางวัลนะครับ
ใส่ของเลื่อนเลยล่ะจับมานี่ละ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เป็นไอเฮียเด้อหาดีเด้อ
ใส่สองขางเลย
หาดีเป็นไอเฮีย หาดีเป็น เป็นเสีย
นี่แหละสิ่งที่ทุกคนอยากจะรู้ว่า เซอร์ไพรส์อะไรนะคือนาฬิกานั่นเอง
ไม่ อันนี้ของฟอสซิลอันนี้ของโมโนโว
แม่โทรมาหาเราตั้งแต่เมื่อวานแล้วเราแต่ว่าเอามาเอาของให้แม่
ไว้ต่อค่ะ ฝากกล้องไว้เพราะว่าจะฟ้องเกิดวันอาทิตย์มาสีแดง
เราบ่สามารถมาได้เพราะ
คอยเกิดวันจันทร์เกิดวันอาทิตย์คอยคอยเมื่อแม่เจ้ามาหาพี่โจ
เอา thank you thank you so much ลูกชายหน่อย thank you so much
ครับพี่น้อง
ขอบคุณมากมาก
thank you so much
ขณะนี้ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี พี่ขมอดครับได้นำ รางวัลได้นำของ มามอบให้กับพี่ขมอดครับ
พี่เป้าคล้องได้บอกตั้งแต่เขาคล้องอย่างนี้
อันคล้องไว้ตอนนี้ก็ได้นะครับตอนแรกก็เลยไปคล้องอีกก็ได้ครับ
ก็
ก็ได้ถ่าย
บอกให้พี่ขมอดเลยค่ะ
คำม่วนคำมอดสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เซอร์ไพรส์
เอฟซีจาก
มามามา
หันมาปีนะ
มีรางวัลขางเคียงน้ำ
เดี๋ยวขอถ่ายเก็บภาพสวยๆหน่อยครับโอ้ ขอช่วงนี้การน้ำเนี่ยครับ
ตอนนี้เราก็แพร่ไปทั่วโลกแล้วครับตอนนี้ คนทั่วโลกเราจะก็จะได้เห็นนะครับตอนนี้ อ่าสิได้มีกำลังใจตัวงานการต่อไป
นี่ครับเปรียบเปรียบเสมือนเข็มขัด
จากเมืองบอสตัน ก็ได้ด้วย
ได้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 นิดหน่อย
มาอะไรขึ้นอะไร
คืออันนี้คล้ายๆเข็มขัดแชมป์ที่ว่าประสบความสำเร็จไปแล้วขั้นหนึ่งที่ว่า เอฟ ซี เขามองถึงความ
พยายามคือกัน
พยายามเนาะความดี
แฟน นี่ไหม
พอทั้งหมดทั้งหมดนะครับ
พี่น้อง
สุดยอดครับ
นาฬิกาแต่ละเรื่องบ่ใช่ธรรมดา
ครับ
You happy father?
Happy for the father. ก็ก็ดีใจ
ใจ
ก็ดูมาตั้งแต่ก็ก็ก็กลับมา
แต่มันเป็นเบา
ใช่ใช่ก็ดูแล้วก็ดูตั้งแต่เด็กแล้วก็โตไปแล้วก็กลับมาก็ ก็เห็นเขาอยากแบบ
แข็งแรงกับตัว
เห็นอะไรนะเห็น like you know pushing up แบบช่วย
ติดตามมาแต่ได้
ช่วยช่วยกัน
สร้างความสุข
สร้างความสุข
มานานหรือยัง
ขอบคุณคุณแม่จากบอสตันนะครับบอสตัน
ที่จริงกันที่นั่นกันเอาของที่เป็น
อเมริกานะครับผม
แล้วแล้วอากาศเป็นยังไงบ้างบ้านเรา
ห่อนแห้งค่ะตอนนี้บ่ไหวแล้ว
ร้อนร้อนร้อนมากร้อนมาก
เย็นนี้ก็สนุกหน้าเวที
ครับ
Enjoy tonight.
Enjoy the night.
Enjoy นะโอเค
มีแต่คำขอบ
ตลกเป็นที่ยังไงเนี่ย
ขอบคุณเด้อมีแต่คำขอบคุณขอบคุณมากๆแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้อนรับยังไงมันถึงจะ
ครับครับ ไม่เป็นไร
สมเกียรติสมศักดิ์ศรีที่นำพวกนี้มาให้ ครับ
ดีดีใจน้ำเพลินครับพี่ขมอดครับ เอฟ ซี นี่นำมาลัยมาให้แล้วก็นำนาฬิกามาให้
เพิ่นสิหาพ่อใหญ่แหลมพ่อใหญ่แหลมหนาชุดพ่อใหญ่เราอีกบาท
ครับผม อ่าครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเขาไปเบิ่งหน้าเวทีครับ สถานการณ์หน้าเวทีเป็นจังไดครับ มื้อนี้แสดงที่บ้านสะบาก ตำบล ลาด ตำบลลาดลาดยังผมจำไม่ได้แล้วพี่น้องแต่ว่าอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับพี่น้อง อ่าครับพี่น้องมาเบิ่งทะเลสาบครับ มื้อนี้เป็นงานฟรีครับมื้อนี้ ครับ หลังจากแสดงขึ้นนี่เสร็จก็ไปเรียนที่ศรีสะเกษครับศรีสะเกษบ่ได้ลงคลิปสองมื้อแล้วพี่น้องเมื่อวานนี้บ่ได้ลงคลิปเพราะว่ามันจันเวลามันจันจ้อครับหนึ่งสาเหตุเกิดเกิดจากการที่ว่าตั้งของเสียใจอย่างประมาณนี้ครับเพราะว่าผมเป็นนักดนตรีเนาะครับผมก็ต้องตั้งของเสร็จปุ๊บผมก็ต้องนำเอาของเครื่องดนตรีขึ้นไปตั้งไปวางไว้มันก็เลยบ่ค่อยมีเวลาครับเมื่อเมื่อวานนี่ต้องขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อครับที่บ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งเมื่อวานนี่แต่ว่าผมก็บ่เป็นหยังครับผมก็สิพยายามทำให้ดีที่สุดแหละครับต้องแยกแบ่งแยกเวลาเอาครับเออเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะครับเออเออทุกสิ่งทุกอย่างต้องมันก็ต้องอาศัยความอดทนแหละครับเพราะผมก็บ่แม่นศิลปินเนาะเออศิลป <coughs> นักดนตรีคือมันต้องมันต้องนั่นทุ่มเทเวลาให้กับดนตรีครับหันเฮามาสิมามัวแต่ถ่ายคลิปจังซี่เดี๋ยวเกิดนั่นมันผิดพลาดขึ้นมาจังซี่นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องเอาใจใส่และทุ่มเทให้ครับเรื่องดนตรีซะก่อนทำงานหลักซะก่อนหวังว่าพี่น้อง เอฟ ซี คงเข้าใจเด้อครับผมก็สิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะไปเรื่อยๆมีเวลาผมก็สิถ่ายลงจั่งซี้แหละครับพี่น้องนะครับโทษครับมาปรึกษาแต่จะโมงครับเนี่ย
มาแต่หาโมงจ้า
มาสิมามาสิมารอมาเลยแม่นบ่ครับเนี่ย
จ้ามาจากบ้าน
เออ เอฟ ซี
เอฟซี
เอฟ ซี องหญิงเอ๊ะเห็นรถมันเรามาแล้วเด้รถองหญิง
ตอนนี้อุ้งอิงเพิ่นอยู่ไส
รถตู้จอดอยู่นะแต่คงสิพักผ่อนอยู่ในรถนั่นแหละ
อยู่บ้านอื่นพุ่นเด้อเดี๋ยวนี้บ่ได้อยู่บ้านนี้เด้
มื้อนี้เป็นงานฟรีป่ะครับเนี่ยอ๋อครับ
ยังไม่มีหม่องนางเลยมาแต่เว้นมาแต่หาโมงพุ่น
แม่นแม่น
มาหากินอยู่นี่
<laughs> มาจองไว้ละดีบ่กลับบ้านเลยแม่นบ่บัดนี้มันรอเลยแม่นบ่
บ่กลับ
โอ้ครับครับครับเอาขอให้เที่ยวสนุกขอให้สนุกสนานเด้อคืนนี้เด้อครับ ศาสตร์แต่ละผืนมีป้ายทุกทุกศาสตร์ครับพี่น้อง
ขอเป็นเจริญพรเดี๋ยวเราเอามาสักสองอันดู เดี๋ยวผมเรียกให้ไม่ยาก
นี่หนางานครับพี่น้อง
เขาเห็นบัตรแล้ว
บ่อยครั้งครับที่เห็นทะเลสาบแบบนี้ครับ
เห็นไหมครับ เออ
เขาเจ้ามาปูสาดตั้งแต่บ่ทันได้ตั้งตั้งขวางตั้งเวทีพุ่นด้วยครับมื้อนี้
เออ วันนี้ไม่ได้เก็บบัตรผ่านประตูหรอกโยม จ้าแต่ไม่รู้เขาเปิดประตูนะ
อ่าพี่น้อง
เออ
ขอฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยพ้อกันใหม่ช่วงอุ๋งอิ๋ง ขึ้นเวทีเด้อครับพี่น้อง ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับพี่น้องอาหลีลำเพลิน Official ครับ ครับ สวัสดีครับ
ที่ไหน